สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News นะครับ ในวันนี้นะครับถึงจะไม่มีบิ๊กโจ๊กนะครับหรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ก็ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าบิ๊กโจ๊กโดนณขณะนั้นให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับว่าฐานว่ามีความผิดนะครับว่าส่อแววว่าอาจจะเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์มินนี่นะครับณตอนนั้นนะครับก็เลย ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพราะการที่จะสอบ วินัยร้ายแรงเนี่ยครับก็ต้องใช้เวลานานนะครับ แต่เท่าที่ดู ก็ผ่านมา เกือบตีแล้วสอบวินัยเนี่ยก็เกือบปีเหมือนกันนะหลังจากที่ ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ ซึ่งทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ พยายามที่จะต่อสู้นะครับเพื่อที่จะ ให้ได้กลับมาแต่ว่าสู้กันด้วยเขาเรียกว่าอะไรข้อกฎหมายนะครับ แต่ก็ ภายหลังนะครับก็โดน เซ็นคำสั่งนะครับ ไล่ออกทีนี้ ตรงเนี้ย คือถามว่าอย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยทำงาน เพื่อประชาชนนะครับในขณะที่ตอนที่บิ๊กโจ๊กดำรงตำแหน่งนะครับเป็น รองผบ.ตร.เนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่าบิ๊กโจ๊กก็จะมีประชาชนเนี่ยเข้ามาหานะครับว่าให้มาช่วยดูเกี่ยวกับ ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางรายการต่างๆนะครับก็จะโอนตรงนี้ฝากให้บิ๊กโจ๊กดูให้นะครับก็ ถือว่าเป็นการเข้าถึงประชาชนนะครับใครๆก็จะเข้าหาท่านได้นะครับก็ไม่ถือตัวนะครับ บางทีนะครับโทรเบอร์ท่านไปก็ปุ๊บก็ติดก็รับเลยนะครับ ก็ เหมือนผมจะเคยดูของมาร์คพิกบูมั้งที่ว่าเอ้ยเดี๋ยวลองโทรไปหาบิ๊กโจ๊กอะไรเงี้ยโทรไปรับด้วยบิ๊กโจ๊กรับด้วย นะครับ ก็ถือว่าการทำงานของท่านเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเข้าถึงประชาชนนะครับทำให้มีคนเนี่ย รักมากมายนะครับก็มีความหวังนะครับก็อยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับแต่ ในเรื่องของทางข้อกฎหมายต่างๆนะครับมันก็ยังไม่ได้จบไปแล้วซะทีเดียวนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เหลืออีก2ช้อยนะครับที่จะ กลับมานะครับแต่ ตอนหลังนี้ก็มี เหมือนจะเกี่ยว กับ ข้อสอบอีกโกงข้อสอบอีกก็จะพัวพันเข้ามานะครับซึ่งณตอนนั้นนะครับ บิ๊กโจ๊กก็ได้มีการสู้ในเรื่องของทางข้อกฎหมายนะครับต่างๆนะครับแต่ก็ไม่ เป็นผลนะครับจน เลยมาถึงตอนนี้นะครับก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ต้องรอกพกตร.นะครับ พิทักษ์ระบบคุณธรรมตำรวจนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปฟ้องที่ศาลปกครองสูงสุดนะครับทีนี้ ตรงเนี้ยก็น่าจะใช้ระยะเวลาอีกนานซึ่ง ทางปปช.เนี่ย ก็ยังไม่ได้มีการออกมาแต่อย่างใดช่วงนี้ก็เงียบเลยนะครับว่า ไม่ทราบว่าน่าจะหาข้อมูลหรือหลักฐานอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งถามว่าตรงนี้ ก็ยังไม่ได้ตีชัดแน่ชัดนะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะผิดแบบเต็มประตูเลยไหมอะไรเลยไหมหรือว่าเป็นแค่ ลูกน้อง เป็นคนทำนะครับเพราะว่า บางทีการโยงเส้นเงินเนี่ย มันก็ต้องบอกได้ไงว่าเส้นเงินที่ไปเนี่ยคือเท่าที่ผ่านมามันจะไม่มีเงินส่วนตัวของเขาเลยเหรอที่เขาทำงานแล้วเขาอาจจะเก็บ เงินเก็บทองได้มาทำงานเป็นตำรวจมาตั้งนานคือเขาจะไม่มีเงินมีทองไม่มีเงินเก็บเลยเหรอใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็น ตั้งข้อสันนิษฐานนะครับว่า คือคำว่าเส้นเงินโยงไปเนี่ย มันก็ต้อง อาจจะต้องชี้ชัดให้ได้ว่าเงินตรงนี้เงินมันมาจากตรงไหนนะครับ ซึ่ง อย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยทางภรรยาด้วยอะไรเนี่ยทำธุรกิจใช่ไหมบิ๊กโจ๊กก็เป็นถึงรองผบ.ตร. เงินเดือนก็น่าจะสูงพอสมควร ซึ่งทำงานมาตั้งนานก็น่าจะต้องมีตังเก็บตังอะไรบ้าง จะถ้าเกิดจะเหมารวมว่าเอ้ย เป็นเกี่ยวกับของเว็บพนันมีไปจ่ายค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ย ซึ่ง ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า มันจะกลายเป็นแบบเอ้ย เขาเรียกว่าอะไร เส้นลมหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับซึ่งถามว่าตรงเนี้ย ทาง พนักงานสอบสวนเองก็ดีอะไรก็ดีเขาก็มีข้อมูลนะครับซึ่ง แต่ถ้า จริงๆแล้วเรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือผมก็ต้องส่งไปที่ปปช.ใช่ไหม ก็รอดูนะครับว่าตอนหลังรู้สึกว่าทางบิ๊กโจ๊กเนี่ย ก็น่าจะเงียบๆหายไปนะครับก็ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวก็ไม่ได้มีโทรไปถึงข้อ เกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับ อย่างสมมุติถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะมีโทรไปสอบถามว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยกับเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย แบบอย่างสมมุติ การทำงานของท่านอะไรเงี้ยแต่หลังๆมาก็ไม่ ได้มีการ โทรไปพูดคุยหรืออะไรก็อย่าง คุณอัจฉริยะนะครับก็บอกให้ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกให้อยู่นิ่งๆเงียบๆไม่ต้องไปให้สัมภาษณ์ไม่ต้องทำอะไรให้อยู่เฉยๆนะครับ ก็เลย กลายเป็นว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊ก ก็ไม่ได้ออกมานะครับก็เงียบไปเลยนะครับทีนี้ คือการทำงานบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือ ช่วยเหลือประชาชนนะครับ แต่ตอนนี้คืออย่างสมาคมชาวปากใต้อันนี้ก็ไม่ได้เห็น ได้มีการไปออกงานหรือไปอะไรเนี่ย ก็ เงียบๆอยู่นะครับหรือว่าบางทีออกเราอาจจะไม่ได้เห็นก็ได้อะไรเงี้ยครับก็ สำหรับใครเนี่ยครับที่ชื่นชอบบิ๊กโจ๊กนะครับว่าเอ้ยชอบในการทำงานเอาลองคอมเมนต์มานะครับว่าชอบตรงไหนชอบอะไรของบิ๊กโจ๊กที่เวลาบิ๊กโจ๊กทำงานคือก็จะมีคน จำนวนมากนะครับที่แบบเอ้ยอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาแบบคือก็มองว่าน่าจะต้องเปลี่ยนผ่านรัฐบาลหรือเปล่าถึงจะได้กลับมาตรงเนี้ยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้เปลี่ยนผ่านยังเป็นอย่างนี้อยู่มันก็น่าจะกลับยากครับ หรืออาจจะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลก็ได้อาจจะเป็น ที่ศาลปกครองก็ได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดศาล ชี้ชัดหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรไปเป็นคุณกับทางบิ๊กโจ๊กก็บิ๊กโจ๊กก็อาจจะได้กลับก็ได้นะอันนี้ก็คือเราก็ ต้องรอศาลอย่างเดียวเพราะว่าเราจะไปบอกว่าเอ้ยบิ๊กโจ๊ก ยังไงก็ต้องได้กลับอะไรเงี้ยมันก็ยังติดอยู่ตรงเนี้ย คือมันก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมาได้ ไม่ว่าจะเป็นท่านเสรีก็เคยพูดว่าเอ้ยบิ๊กโจ๊กชนะ 100% ไงได้กลับมาแต่ว่าพอเวลาผ่านไปมันเริ่มมองให้เห็นแล้วผ่านไป2ปีกว่าๆแล้วเริ่มมองให้เห็นแล้วว่าเอ้ย สรุปแล้วจะได้กลับมาจริงๆไหมอะไรเงี้ย นะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ติดตามกันมาเราก็อยากให้ท่านได้กลับมาทำงานแหละมันจะได้ มีความรู้เกี่ยวกับตรงนี้ก็ได้เอาไปช่วยเหลือประชาชนอะไรเงี้ยแต่ถ้า ยังไม่ได้กลับอย่างนี้ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะครับว่า ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ย จะมีโอกาสได้กลับมานั่งเป็น รองผบ.ตร.หรือว่าจะได้กลับเป็นผบ.ตร.อีกไหมนะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับก็ เกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับ เหตุบ้านการเมืองก็เยอะใช่ไหมช่วงนี้ข่าวเคออะไรก็มากันเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทหาร ยิงปะทะทาง ทหารกัมพูชา นะครับ ก็ นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Arter News ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ